น้ำก็พัดพาร่างของเธอ มาติดอยู่ที่ปากป่องช่องบาดาล
นางมาจากไหน เป็นใครนี่เออใต้ท้องวารี มีนวลนาง จะช่วยไว้ ดังใจหวัง ก่อนวางไว้ สาธุ ถ้าหากมาดแม้นว่านางยังไม่ถึงคาดข่าวตาย ขอให้เวทมนต์ของข้าพเจ้าสำลิดผลด้วยเถิดโอม เพียง
แสงสมรู้สึกตัว รู้สึกตัว คอยลืมตา ที่ใดนะ แห่งนี้เอ่ยเป็นที่ใด เลี้ยวซ้ายแลขวา แลขวา ข้าตกใจ เอ๊ะนี่เขา เป็นใคร แปลกใจจริง เสด็จพ่อเสด็จแม่ อยู่ที่ไหนกันแล้วเบคะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำไมผมฉันได้มาอยู่ที่นี่ ท่านเป็นใครกัน อย่าเข้ามาเลยนะ
ไม่ต้องกลัวฉันนะจ๊ะ
ข้ากลัวแล้วปล่อยชีวิตข้าไปเถิด
อยากบอกว่ารักจุงเบยแต่ว่าเธอเอ่ยรักเธอที่สุด
ลุง
โอ้โห
มาจุงบงจุงเบยมันไม่ใช่มันไม่ใช่รุ่นแล้วอะมันคนละเจนแล้ว
เก็บมือแทบไม่ทันเลย
นี่ท่านเป็นใครกันบอกข้าไม่ได้หรือเปล่าและณสถานที่แห่งนี้มันคือที่ใด ฮะ
ที่นี่เนี่ยนะเขาเรียกว่าเมืองบาดาล
บาดาล
ฉันเองเป็นพญานาคราช
เพียงนคราช
เฝ้าปากป่องช่องบาดาลอยู่ที่แห่งนี้
ขอเดชะ หม่อมฉันเป็นมนุษย์มีชื่อว่าแสงโสมถูกพี่สาวที่ชื่อว่าริษยาเขาผลักหม่อมฉันตกลงน้ำมาเพคะ
แล้วว่าเจ้าโชคดีนะ ที่ตกลงมาแล้วไม่เป็นอะไรแต่ว่า ถึงยังไงก็แล้วแต่เจ้าเป็นมนุษย์ อยู่ที่นี่นานไปคงไม่ดีแน่ ฉันจะพาเธอขึ้นไปข้างบน
พอจะมีหนทางใช่ไหมเพคะ
มีสิจ้ะไปจ้ะ
ช้าก่อนท่านพี่
ไปรีบไป
แอบฟังอยู่นะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รีบไปไหนแล้ว กลิ่นมนุษย์หอมขนาดนี้ ท่านพี่ สวยซะด้วย
ก็สวยสิถึงได้รีบไปไง
ขอได้ไหม
ไม่ได้คนไม่ใช่ผักที่ปลาจะฉอกันง่ายๆได้ไงเอางี้ เฝ้าเวรยามแทนพี่หน่อยนะเดี๋ยวพี่จะพานางเดี๋ยวไปหาท่านพ่อนะ
เดี๋ยวนะพี่ ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนลงมาที่ปากป่องช่องบาดาลของเราแล้วนางลงมาเนี่ยจะพาไปหาเสด็จพ่อทำไม
นี่ จะช่วยนางขึ้นไปข้างบนถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนางก็อาจจะตายได้รู้ไหม
เดี๋ยวผู้ชงช่วยเองงั้นถ้าพี่เฝ้าปากป่องไปเดี๋ยวนางคนนี้
หน้าที่ช่วยนางเดี๋ยวพี่จัดการเอางี้เป็นคำสั่งของพี่นะ
จัดการเอง
อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่มา
ท่านพี่ ขอดีๆก็ไม่ให้ อยากต้องให้ใช้กำลังหรือยังไงถ้าอย่างนั้นท่านพี่กับข้ามาสู้กันใครชนะมีสิทธิ์ในตัวนางมนุษย์คนนี้ตกลงไหม
ได้สิผู้ชม
เข้ามา
พี่รับคำท้า
โอ้
แม่นาง
ใจเย็นก่อนนะเพคะ
ลงไปก่อนจ้ะ
ไม่น่าเกิดมาสวยเลย
โธ่เฮ้ย
หยุดนะ นาคิน
เสด็จพ่อ
ท่านพ่อ
ทำอะไรอยู่เนี่ยลูก
ขอเดชะเสด็จพ่อก็ท่านพี่สิพระเจ้าค่ะแอบพานางมนุษย์คนนี้ลงมาที่ปากป่องช่องบาดาลของเราพระเจ้าค่ะ
ไม่จริงพระเจ้าค่ะ นางมนุษย์ผู้นี้ตกลงมาเอง ลูกตั้งใจว่าจะพามาขึ้นเฝ้าท่านพ่อให้ท่านพ่อช่วยเหลือนางนะพระเจ้าค่ะ
นี่ เจ้าทั้งสองคน จะทะเลาะกันทำไมล่ะลูก ว่าพ่อเนี่ยรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
หมายความว่าไงเสด็จพ่อ
ก็พ่อน่ะบำเพ็ญศีลภาวนา แล้วก็นิมิตไปเห็นทุกสิ่งทุกอย่างพ่อเคยบอกเจ้าแล้ว ว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีสิ่งแปลกปลอม เข้ามาที่ท้องบาดาลของเราตามที่พ่อเคยบอกเจ้าไว้นิมิตของพ่อน่ะไม่เคยผิด
เสด็จพ่อนี่มีนิมิตไม่เคยผิดพลาดเลย
ถูกต้อง
ไม่เคยผิดสักครั้งเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
ไม่เคย
ไม่พลาดสักทีไง
พลาดอยู่ครั้งเดียว
พลาดครั้งไหนอ่ะ
เนี่ยครั้งล่าสุดนี่เนี่ย
ล่าสุด
นิมิตว่าไง
พลาดไป นิมิตไปว่า ท่านเจ้าภาพจะมอบพวงรางวัลให้เป็นสีแดง
โอ้ไม่ได้ดูเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ
ขอเดชะท่านพ่อ
เขียวปีเลย
เอ่อเป็นความประสงค์ของเจ้าภาพให้ไปบ่มแก๊สเองพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อเสด็จพ่อต้องเข้าใจ
ไม่ใช่มะม่วง
เราอยู่ใต้น้ำพระเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะลูก
มันก็ต้องซีดเซียวกันบ้างไม่เหมือนพวกที่อยู่บนบก
ทำไม
อาจจะดงจะแดงไปหน่อยเดี๋ยวเราเรามีโอกาสเราได้ขึ้นกลับไปบนบกเราก็น่าจะได้เหมือนกันพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
มันต้องอย่างนี้
เสด็จพ่อโอ้โหประทานเลย
โอ้ขอบคุณครับ
สี่คน
หนึ่งสองสามสี่หนูด้วย
เสด็จพ่อ
เชิญเชิญ เจ้าภาพคงนึกในใจอ่ะไอ้งามไส้แจกตั้งแต่หัวค่ำแล้วกูหมดไปเยอะแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ร่ำรวยถูกหวยสิบล้าน
เขาเรียก เขาเรียกว่าผลพลอยได้
คิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ
ขอบคุณนะคะเฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณนะคะ
อ่า บอกแล้วมันต้อง
เกียร์แล้วบอกแล้วก็ต้องกระทุ้งหน่อย
ตรง กระทุ้งเจ้าภาพใจดี
เออก็บอก โอ้โหลงเกลือ
เออ
ก็แค่นี้เอง
ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าภาพครับ
ขอบคุณนะครับ ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้มา หนึ่งพัน บาทให้กลับไป หนึ่งพัน ล้านเลย
ครับผมครับ
อยากได้สัก สองพัน ล้านไหมครับ
พอแล้ว
อ๋อพอแล้วขอบคุณ
พอพอพอ
Yes sir.
ฟังให้ดีนะลูก ผู้หญิงคนนี้นางจะอยู่ร่วมกับพวกเรา ที่ท้องบาดาลไม่ได้
ลูกนี้เล่นฉากเก่าก็ดีแล้ว
เพคะ อย่า
ได้ด้วย
อ้าวเงียบ
ไป นิมิต
พ่อ
แล้วต้องทำไงพระเจ้าค่ะ
พ่อจะต้องนำนางมนุษย์ผู้นี้ไปส่งยังที่ที่นางจากมานะลูก
ขอเดชะเสด็จพ่อการที่นางตกลงมาและมีชีวิตรอดอาจจะเป็นบุญญาธิการของนางแต่การที่นางจะกลับขึ้นไปกระหม่อมฉันมองไม่เห็นมีวิธีใดเลยนะพระเจ้าค่ะนางจะกลับขึ้นไปได้ไงเราอยู่ลึกนะเสด็จพ่อ
มันมีวิธีอยู่ลูก นางผู้นี้จะขึ้นเมืองมนุษย์ได้อย่างปลอดภัย จะต้องพานางไปอาบน้ำว่านยาซะก่อน
ในฐานะที่ลูกเจอนาง ลูกขอพานางไปอาบน้ำเองพระเจ้าค่ะ
ช้าก่อนลูก
เอ้าทำไมเลยพระเจ้าค่ะ
เจ้าพานางไปไม่ได้ เพราะว่าภายในจิตใจของเจ้ามันไม่บริสุทธิ์พอลูก
ลูกเนี่ยนะ
ถูกต้อง
เซ็งเลยทีนี้
เซ็งเซ็ง พอได้ยินคำว่าอาบน้ำมาหูผึ่งเลย แกเนี่ยคิดไม่ดี
ทำไม
ทำงี้ไม่ได้
จะช่วยนางไง
ไม่ก็ท่า
ไม่ได้ลูก
กราบใต้ฝ่าพระบาทสมเด็จพระราชบิดา
เอ้ย ทำไมอะ
ถ้าอย่างนั้นการในครั้งนี้
เรื่องอะไรเนี่ย
ลูกผู้ชงจะขอเป็นผู้ที่อาสา
มึงทำเสียงหล่อด้วย
พาแม่นางมนุษย์คนนี้ไปอาบน้ำว่านยาด้วยตัวของลูกเองพระเจ้าข้า
โอ้โห เจ้าไม่ต้องทำเสียงหล่อหรอกลูก เพราะว่ามึงก็พาไปไม่ได้เหมือนกัน
เพราะเหตุไฉนให้กันเสด็จพ่อ
โอ้โห เปลี่ยนเสียงด้วย เพราะว่าภายในจิตใจของเจ้า ยังมีกิเลสและตัณหาอยู่นะลูก
ลูกหาได้คิดเช่นนั้นเสด็จพ่อ
มึงมีกี่เสียงเนี่ย
ลูกบริสุทธิ์ใจ
ไปไม่ได้ลูก
ไม่ได้เหรอพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้
ท่านพี่นาคินก็ไม่ได้กระหม่อมฉันก็ไม่ได้มีกิเลสและตัณหาแล้วใครเลยว่าเจ้าค่ะในปากป่องช่องบาดาลของเราที่จะละแล้วซึ่งกิเลสตัณหาพาแม่นางคนนี้ไปอาบน้ำว่านยาได้
พ่อเอง
เออ
โอ้โห
แยกย้ายไปหาทำอะไรดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ออกไปจากที่นี่ไวที่สุดไปดำน้ำขึ้นไปเองเป็นตายช่างมัน
กลับมาก่อน กลับมาก่อนพ่อเนี่ยบริสุทธิ์ใจ
ถึงก็วงแตกเลยทีเดียว
สามารถจะพาผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปอาบน้ำว่านยาได้จริงๆเชื่อพ่อแม่นาง
เพคะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน แม่นางอยากจะขึ้นเมืองมนุษย์หรือไม่
หม่อมฉันอยากจะกลับแล้วเพคะ
ถ้าอยากจะขึ้นเมืองมนุษย์ มา ตามพี่มา
เฮ้ย เป็นพ่อแล้ว
ตามข้าพเจ้ามา
ได้ได้ได้
จงฟังสักนิด คิดหน่อยเถอะนะ นะนางเอกในตา
แล้ว แล้ว มึงบอกไม่คิดอะไรเนี่ยมันแสดงว่ามึงคิดไปไกลแล้วเนี่ย
กูไม่สบาย
อ๋อ
ร้องเป็นพญานาคสำลักน้ำเลยพ่อ
เออนึกว่าไม่คิดอะไร
เอาดีๆ
ไม่สบายไม่สบายขอขออภัยด้วยนะครับขออภัยท่านเจ้าภาพด้วยนะครับ
ขอไป มึงนี่อยู่เป็นนะ
จงฟังสักนิด คิดหน่อยเถอะนะ นะนางเอกในตาติตี
เสียงหล่อ
เจ้าจะมีรัก แต่ดูกันให้ดีๆอย่าให้ใครย่ำยีเหยียดยาม
เชื่อพี่เถิดนะใช่จะมโน ไปอยู่กับพี่ นะโมไม่หนู ถึงธรรมดาแต่ก็น่าเอ็นดู จะไม่ลบหลู่ลุ่มลาม
จะไม่มองสาวใดเชื่อไหมการดาสาบานให้ฟ้าผ่าพ่อพี่ พี่สาบานเลย
เดี๋ยวตายทั้งคู่
ไม่สาบานแล้วจะรักตลอดยอดนารีเชื่อไหม เนื้อที่พี่ทำ
เห็นใจเถิดนาถือว่าเป็นน้องวันนี้บอยต้องขอตัว ที่อยู่รวมกันมันน่ากลัวไม่อยากปวดหัว คอยห้ามกลัวจะซ้ำรอยน้องปอยขอ ลา
ไปไหนจ๊ะ
ขอกลับไปหา สอนราม
บายแม่นาง
ไปจ้ะ
เชิญ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
ไปไหน
ไม่ไว้ใจท่านพ่อเท่าไหร่เลย
โอ้ปล่อยเขาเถอะเถอะถ้าพ่อแย่แล้วไม่สบายแล้วไป
ดูกระดักกระเดี้ยแล้วเกินวันนี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เหตุการณ์